สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้วันสิ้นเดือนนะครับ สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับผม ก็สิ้นเดือนแล้วนะทุกคนนะ นะครับ จะมอม อะไรมอม อ่า มีส่วนร่วม อืม อืม อืมมองอะไรอ่า โอ้ มะละกออยู่ใกล้มากนะทุกคน นี่นะครับ อยู่บนหัวเลย <sighs> ก็นี่ครับ มะละกอ แล้วก็อันนี้ <coughs> อันนี้มีแค่สองลูกเอง นี่ครับสองลูก แม่ผมไปไหนไม่รู้นะครับ แม่ไปไหนไม่รู้นะครับ ตรงนี้แม่เขาก็ปลูกฟักทองเอาไว้นะครับ โซนนี้ก็เป็นบริเวณป่านะครับทุกคน บริเวณป่าแล้วก็ให้ความร่มเงากับเรานะครับ ถ้าไม่มีป่าไม่มีต้นไม้เนี่ยร้อนนะครับ วันนี้แล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับกลุ่มปิดนะครับ เปิดบ้าน เปิดม่านบ้านบ้านบารมีนะครับผม ก็คือวันนี้สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ เอฟ ซี ก็รอรับชมเนาะนะครับ จะมอม ตอนนี้ที่บ้านนะครับบรรยากาศ สดใส <laughs> ร้อน ก็ดีครับ แล้วข้างๆน่ะเขามีรถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวนะครับทุกคน เพราะว่าข้าวเขาเหลืองแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งจะซักผ้าตากนะครับ เพราะว่าแดดดีมาก นี่ครับผมก็ซักผ้าตากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาด้วยนะครับ เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับติดธุระ เดี๋ยวจะมาดายาตรงนี้นะครับเพราะว่ายัง ยังได้ ร่มจากต้นไม้อยู่ นะครับเราก็จะได้รีบมาได้นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยได้เอานะครับ จะมอมชอบ ใครเรียกผจญภัยเนี่ยมอมชอบมาก ใช่ไหมมอม อืม อันนี้แม่ก็เอาข้าวมาปักเอาไว้นะครับนี่ข้าว เนี่ยเราก็สามารถเดินเข้ามาที่สวนป่าได้ เพราะว่า เราถางให้มันเอี่ยมแล้วเนาะ นี่แหละ ถ้าเราถางเอี่ยมอ่ะมันก็เดินได้ ถ้าถ้าเรา ไม่ได้ถางหรือไม่ทำอะไรมันก็รกมันก็เข้าไปไม่ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องมาถางเนี่ยเพราะว่า มันบดบังครับ ถ้าไม่ถางมันก็จะบังกันอย่างนี้ครับมันก็จะไม่เห็น นะครับ มันก็ก็จะไม่เห็นกันนะครับเนี่ยถ้าเราถางออกแล้ว มันก็จะเห็นกัน นี่นะครับ นี่เขาเกี่ยว นี่ครับรถเกี่ยวนะครับ เกี่ยวไปแล้ว เอฟ ซี ตรงนี้รกมากเลย เดี๋ยวต้องค่อยๆมาทำนะครับ อ๋อรถเกี่ยวเขาเกี่ยวแล้วเขาก็อุ้มข้าวนะฮะ อุ้มข้าวไปใส่รถ หกล้อ เกี่ยวข้าวสมัยนี้เกี่ยวง่ายครับ เกี่ยวง่าย นี่นะครับทุกคน เขาก็จะเอาใส่รถหกล้องี้นะครับ แล้วก็ได้เกี่ยวข้าวนะครับ <laughs> จะมอมก็ลงไป มอมมาไหนมอม อ่ามอมชอบ นี่ครับก็คือหัวคะน้าตรงนี้ก็จะทะลุ ไปยังป่านะครับโอ้กระถินแก่ นะครับมีกระถินแก่อยู่นะครับผม น้ำฝนมันก็รกเร็วนะ วันนั้นผมมาถางก็ยังนี้ก็ยังได้ถางเปิดนะฮะ เดี๋ยวก็ค่อยๆทำไปครับทุกคน ห้องน่ะเมื่อไหร่จะทำใช่ไหมก็เดี๋ยวจะต้องตัดตัดไม้สักก่อนนะครับทุกคนซึ่งผมซื้อ โซ่มาใหม่นะครับ อ๋อตรงนี้กิ่งไม้มันหักผมก็ว่าเสียงอะไร นี่ครับกิ่งไม้มันหักร่วงลงมานะครับ ไม้มันร่วงลงมา นี่ครับหักจากข้างบนลงมานะฮะ ร่วงลงมานี่นะครับ เราก็ไม่อยากให้พื้นที่ตรงนี้รกเนาะนะครับ อยากให้พื้นที่ตรงนี้สะอาดนะครับ จะได้เป็นทางที่เดินลัด ไปในทุ่งนาได้นะครับผม เห็นไหมที่ผมได้ไว้ก็เอี่ยมละโล่ง เย็นนะครับทุกคนมันเป็นการ มันเป็นการเปิดช่องลมนะครับ เนี่ยเราถ่างปุ๊บเห็นไหมเห็นเห็นช่องลมไหม ลมก็จะพัดเข้ามาพัดเข้าออกเห็นไหมครับ เนี่ยเย็นสบายนะครับนี่แหละ เราอยู่ป่าเราก็ต้องอยู่แบบนี้นะครับอยู่ให้ บรรยากาศเนี่ยนะครับ มันร่มเย็นนะครับผม ป่านี้ต้นข่อยจะเยอะนะครับ ต้นข่อยนี่เราก็จะไม่ได้ตัดหรอกนะครับเราก็จะไว้ร่มนะฮะอันน่า วิ่งมันจะจรวดเลย ชอบนะฮะ เมื่อกี้ยังนอน หงอยอยู่เลยนะ พอได้ออกมาวิ่งออกมาเดินเล่นชอบนะครับจะมอม อืม ชอบไหม เออชอบ <laughs> ก็ผักหวานนะครับทุกคน ก็ยังไม่ได้แตกยอดใหม่คือเราเราต้องตัดแต่งกิ่งครับมันมันถึงจะแตกครับผักหวานอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะ จะจะได้เกาะนี้นะครับเนี่ยเกาะนี้ให้มันโล่งพอมันโล่งปุ๊บมันก็จะมองเห็นโล่ง อ่าทั่วๆนะครับ อันนี้พวกหญ้าเกิดใหม่นะอันนี้ไม่ยากครับ หญ้าเกิดใหม่เดี๋ยวผมก็จัดให้นะฮะ ดอกดาวเรืองนะครับทุกคนก็ มันไม่ค่อยมีดอกแล้วนะมันก็มีแหละแต่ว่าดอกมันก็เล็กลงเล็กลง แรกๆมันอาจจะสวยมากๆนะครับตอนที่ออกใหม่ๆนะฮะ เนี่ยมันก็ยังพอมีดอกให้เห็นอยู่ อืม ก็ยังโอเคอยู่เนาะ ถึงบางดอกมันจะร่วงโรยไปแล้วนะครับ ความสวยสวยงามก็ยังมีให้เห็นนะครับทุกคน นี่นะฮะ ก็ยังมีความสวยงามอยู่ เสียดายที่เราไม่ได้ทำค้างต้นมันเอาไว้นะครับถ้าถ้าต้นมันตั้งตรงอ่ะมันจะสวยกว่านี้ครับ ก็คืออันนี้มัน ล้ม นะฮะมันล้ม นะครับดอกไม้ที่ผมเว้นเอาไว้ให้ ให้มันอ่าเป็นต้นกล้าดอกไม้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยแยกปลูกนี่นะครับแพงพวย เออ นี่ก็เป็นตรงป่าสักนะครับ ตรงป่าสักเนี่ยคือผมก็ได้ให้มันโล่งแล้วใช่ไหมครับ อ่าพอพอมันโล่งแล้วมันก็จะดูแบบน่าอยู่นะครับ แต่ก่อนต้นสักกับต้นเล็ก ยังไม่ค่อยมีร่มหรอกครับแต่ว่าเวลามันต้นใหญ่ปุ๊บ ร่มเงาเยอะมากเลยทุกคน นะฮะ นี่ครับผมก็เลยจำเป็นต้องดายหญ้ารอบบ้านเก็บกวาดรอบบ้านนะครับ เพราะว่าพื้นที่ก็จะได้ดูน่าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยดายหญ้าก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บกวาดใบไม้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าก็เก็บกวาดซะ ตอนนี้รถเกี่ยวข้าวเขาก็เกี่ยวไปเรื่อยๆครับ เขาก็มีรถใส่ข้าวเนาะ ก็ คือผมจะต้องตัดต้นสักสี่ต้นนะครับ หนึ่งสองสามสี่มันมีสี่ต้นพอดีนะครับ ต้นสักสี่ต้นนี้ก็จะเป็น เสา นะครับเป็นเสาของ อ่าตัว ตัวบ้านนะ อันนี้ผมทำผมจะทำหลังหลังหลังน้อยนะครับทุกคน เอาแบบกระทัดรัดนะครับเอาแบบห้องนอนคนเดียวนั่นแหละแล้วก็มีห้องน้ำในตัว แต่นี่คือผมกำลังจะยกสูงนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้อง ก่ออิฐก่อน ไม่รู้อิฐพอหรือเปล่านะถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อมาใหม่เนาะ เราก็ต้องก่ออิฐทำโครงล่างก่อนแล้วก็เอาดินใส่ นะครับ ก็ทำการหล่อหล่อเสา นะครับผม เช้านี้ก็โอเคหน่อยนะครับ ฝนไม่ตกนะครับแมงกะบี้ก็ได้ ซักผ้าตากนะครับแล้วก็ เดี๋ยว เราก็ทำคลิปต่อๆไปของวันนี้นะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ